แล้ว
เอาละครับพบกับผม Boatzatv กันอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ในช่วงคลิปแกล้งคนนะครับ เราก็จะไปแกล้งจ่าต้อมโดยการเอาเหรียญ5เนี่ยครับ วางไว้ข้างนอกดีกว่าเราไม่ถ่าย วางไว้ เขาคง ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เราจะใส่ลงไปปุ๊บเขาอาจจะเห็นนะครับ แล้วเราก็ ให้เขาดู ประมาณนี้นะครับ นับ1 ถึง 3อย่ามือสั่นตากล้องอย่ามือสั่น สองจับสองมือตากล้อง แล้วเราก็ ให้ดูปุ๊บครับผมเราก็จะเอา ไม่รู้เอาเราไม่ต้องเอาแป้งมาตาหรอก ครั้งหน้าเราก็จะไปแกล้งใคร มารอชมกันเลยครับไปเราจะหยุดคลิปกันแค่นี้ก่อน เอาละครับ เราก็มาอยู่กับ ที่ ตาต้อมมาแล้ว ตาต้อมมาแล้ว
น่าได้
อ้าวสวัสดีครับพบกับผม Boatzatv กันอีกแล้ว เราจะช่วงนี้คือช่วงมายากลสุดกึกกึ๋ยนะครับผม นี่คือ ผู้ที่จะมาชมมายากลกับเราแต่ก็จะต้องพร้อมยังครับ
ไปชมกันตอนอื่นได้ไหมตอนนี้พี่ทำงานอยู่
ก็จะต้องเขาจะให้เราเล่นนะครับ จะต้องให้เขาหันให้เสร็จก่อน
อืม
แต่ต้องขยับเข้ามาใกล้ๆ
เออ ว่าไหนอ่ะดูดิไหนอะไรอะไรจะทำอะไร เออ
ดูให้หมดว่าจะมีอะไรบ้าง
เออ
สำรวจ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ดูเหรียญ
เออเออเออโอเค
ดูดูได้ไหม
ดูได้
ดูได้
นี่ไงพูดแล้วชม
จับได้เลยครับ
ก็แจ๊บอยู่แล้ว
มองทำดีๆดิ ฮะ
แจ๊บอยู่แล้วรู้อยู่ เห็นได้เห็น
นะครับไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรครับ
เราก็จะใส่เหรียญลงไป
ค่ะ
และให้ ผ้าเช็ดอะจะต้อง พี่ผมจะนับ1 ถึง 3ผมจะกำมือนี้มันก็จะหายไป
เออ อ่า เฮ้ยมันหายไปได้ยังไง
ก็ใช่อะดิผมศึกษามาจากท่านวรยุทธ์ต้องปุ๊กปุ๊กจุ๋ยจุ๋ย
อ่า เออ
โบทมองกล้องด้วย
มองครับดู ดู ดูดิ
เอาก็ดูนี่
มันต้องดูงี้ นับ1 2 3เป็นไงล่ะครับนี่คือการแกล้งของเรา
ใช่อยู่
นะครับผม
เฮ้ยไปแกล้ง
แล้วถ้าเกิด
ไม่ก็ไม่
อาทิตย์หน้าเราอาจจะมีแกล้งคนอื่นนะครับ ถ้าเกิดอยากให้เราทำคลิปแบบสนุกสนุกอย่างนี้อีกก็อย่าลืมไปกดติดตามที่ช่อง Boatzatv นะครับ แล้วก็หนูนาที่หนูนาอะไรก็ไม่รู้วันนี้ก็ลากันแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย